สนามแตกจริงๆครับคุณผู้ชมครับล่าสุดไทยเผาเครื่องมาเลโค้ชอิชิพลิกเกมสุดตะลึงเจาะแนวรับมาเลเซียอยู่หมัดพร้อมกับคอมเมนต์ช็อกยอมรับเสียวนักเตะไทยถ้าเกิดเล่นแบบนี้เนี่ยแย่งแชมป์ยากแน่ๆสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันหลังเกมเป็นการมองอีกมุมที่ทีมชาติไทยเรานั้นเบียดชนะมาเลเซียได้แบบหวุดหวิดเลยครับเพราะว่ากว่าที่จะได้ประตูแรกก็ต้องรอจนถึงครึ่งหลังแล้วรูปเกมเราก็ไม่ใช่ว่าดีการเล่นร่วมกันยังน้อยอยู่โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอลเลยทีเดียวครับกับการเปลี่ยนกลยุทธ์ของโค้ชอิชินะครับมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง โดยที่มีคนเดียวในการโฮบอลก็คือวีระเทพป้อมพันธ์ที่เหลือเป็นตัวรุกเกือบทั้งหมดนำมาโดยผู้รักษาประตูครับปฏิวัติคำไหมส่วนกองหลังครับก็ไม่พลาดเท่าไหร่นะกองหลังเนี่ยผมพลาดอยู่คนเดียวก็คือพรรษาเหมวิบูลย์ครับกลายเป็นว่าเฉลิมศักดิ์อักขีที่ลงมาแทนคู่กับโจนาธานเข็มดีส่วนแบ็กซ้ายเป็นอภิสิทธิ์โสดาแบ็กขวาเป็นนิโคลัสมิเกลสันกองกลางก็มีคนเดียวครับ สี่หนึ่ง ก็คือหลังสี่กลางหนึ่งก็เป็นวีระเทพป้อมพันธ์ที่เป็นตัวโฮบอลนะครับคอยจ่ายคอยเปลี่ยนเกมเปลี่ยนจังหวะส่วนแนวรุกอีกสี่คนครับก็มีพีระดลยืนคู่กับอัครพงษ์พุ่มวิเศษฝั่งซ้ายเนี่ยไม่มีอนันต์นะครับเป็นเสกสรรราตรีที่ในเกมเจอกับติมอร์เนี่ยลงเป็นตัวสำรองแล้วก็โชว์ฟอร์มได้เข้าตาโค้ชอิชินะครับโดยมีวิธีการเล่นมีเซนส์บอลที่สูงเลยอีกคนนึงฝั่งขวาครับจะขาดไม่ได้ก็คือศุภณัฐเหมือนตาส่วนหน้าเป้าก็ยังคงเป็นพาติกกุตตาบสั้นเป็นหน้าเป้าขนาดแท้เลยครับยืนค้ำแดนบนเนี่ยต้องให้เขาจริงๆส่วนทางฝั่งของมาเลเซียครับมาเลเซียก็เรียกว่าเกมนี้ไม่ผิดคาดเท่าไหร่เพราะว่ามาแบบตั้งรับเกมเจอกับติมอร์เนี่ยเล่น สี่ห้าหนึ่ง แต่ว่าเกมเจอกับไทยครับเล่น ห้าสี่หนึ่ง คือตั้งรับกันตั้งแผงรับสองชั้นสามชั้นเข้าไปใหญ่และที่สำคัญครับผู้เล่นตัวจริงในเกมที่เจอกับติมอร์เนี่ยโละทั้งแผงเลยนะครับเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์หกเบอร์ห้าเหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้นครับก็คือเหลือเบอร์ห้ากับเบอร์สามที่เหลือเนี่ยเป็นตัวใหม่แล้วก็กองกลางเปลี่ยนยกชุดเลยครับเหลือเพียงแค่ซาเมอร์คุตตี้อับบาที่ยืนกองกลางให้กับมาเลเซียและตำแหน่งกองหน้าเนี่ยก็เป็นอากิมิอาซิมและในจังหวะที่พวกเขาเล่นเกมรุกเนี่ยมาเลเซียก็จะเปลี่ยนแท็กติกนะครับมาเล่นระบบ สี่สามสาม แต่ว่าเกมรับมาเล่น ห้าสี่หนึ่ง มันก็เลยทำให้รูปแบบเกมของเราครับรู้สึกว่าจะเจาะยากเป็นพิเศษเพราะเหลียวไปทางไหนหันไปทางไหนก็มีแต่เสื้อสีเหลืองเต็มไปหมดเลยครับโดยเรามาไล่เรียงกันก่อนครับสำหรับครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นทีมชาติไทยเราที่ครองบอลได้เหนือกว่าตามสเต็ปเลยครับเพราะว่ามาเลมาในสู่ที่เล่นเกมรับและก็ไม่ pressing แดนบนซึ่งนั้นก็ทำให้ไทยเราเนี่ยเรียกว่าครองบอลเจาะริมเส้นตามสไตล์ของเราเหมือนกันนะครับฝั่งของนิโคลัสที่วิ่งขึ้นสูงเล่นร่วมกับศุภณัฐเหมือนตาหรือว่าจะเป็นอภิสิทธิ์เนี่ยเล่นร่วมกับเสกสรรแต่ฝั่งของเสกสรรฝั่งซ้ายของเราเนี่ยอาจจะดู ไม่ลื่นไหลเท่าไหร่ไม่โฟนะครับเพราะว่าอภิสิทธิ์เองก็น่าจะเพิ่งเล่นร่วมกับเสกสรรเป็นครั้งแรกด้วยก็เลยไม่โฟลเท่าไหร่ในการเคลื่อนที่หาตำแหน่งแต่ว่าฝั่งขวาของเราเนี่ยศุภณัฐกับนิโคลัสก็ถือว่าดีเลยครับมีโอกาสได้โจมตีอยู่หลายครั้งแล้วเราจะเน้นโจมตีฝั่งนี้เป็นพิเศษเพราะการเลี้ยงกินตัว หนึ่งหนึ่ง ศุภณัฐพาบอลไปได้เอาชนะแนวรับฝั่งขวาของมาเลเซียได้ในช่วงสิบนาทีแรกเนี่ยผมก็เห็นศุภณัฐเลี้ยงกินตัวแล้วก็จ่ายกับพาติกกุตับสั้นยิงนะครับแต่บอลไม่ตรงกรอบซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมาเลเซียรู้สึกเหมือนเขาจะปรับเปลี่ยนแท็กติกนะไม่ได้รับทั้งเกมมีสวนมีตอบโต้และก็การยืนเนี่ยยืนแบบเวอร์ไวครับยืนกว้างเลยเพราะว่าเขาจะได้เล่นบอลยาวตามสไตล์ของเขาเองครับมาเลเซียไม่ใช่ทีมที่เซตบอล หนึ่งสอง นะครับแต่ว่าจะเป็นทีมวางบอลยาวได้แม่นอาศัยจังหวะกองหน้าตัวสูงยืนพิงหรือว่าการดวลตัวต่อตัวได้ดีครับแต่แนวรับของเราโจนาธานเข็มดีอันนี้ต้องชื่นชมนะครับสิบนาทีแรกเอาอยู่ไม่ว่าจะเป็นการดวล หนึ่งหนึ่ง การ สองหนึ่ง การตันกันเนี่ยโจนาธานทำได้ดีสุดๆและในเกมตรงกลางของเราครับที่เห็นตำแหน่งหลักๆเลยตามแบบระบบของอิชินะวีระเทพจะเป็นตัวยืนต่ำแต่พอเล่นจริงๆครับจะสลับกับพีระดลพอจังหวะไหนวีระเทพตันเนี่ยพีระดลก็จะมาสับเปลี่ยนตำแหน่งตรงนี้แทนมันก็เลยทำให้การโฮบอลตรงกลางของเราการเปลี่ยนบอลของเราเนี่ยมันลื่นไหลครับซึ่งตอนนั้นเหลือเป็นแค่จังหวะเดียวก็คือจังหวะจบสุดท้ายของเราไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะสิบนาทีแรกเรามีโอกาสยิงจากศุภณัฐเอยจากพาติกุตับสั้นเอยสี่ครั้งเข้ากรอบหนึ่งครั้งกับการยิงของเราและพอเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งครับปรากฏว่ารูปเกมของเราเนี่ยมันตันตันเพราะว่าฝั่งมาเลเซียเขาจับทางเขาสเกาเราได้กับการโจมตีริมเส้นพอบอลไปถึงริมเส้นบอลถึงนิโคลัสปั๊บเอาละมาแล้วครับสามคนหนึ่งคนเนี่ยเข้าบอลอีกหนึ่งคนตามตัวประกบอีกหนึ่งคนซ้อนทำให้มันไปไม่ได้ครับหลายจังหวะเลยที่เราเอาชนะแผงหลังของเขาไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่ามาเลเซียได้จังหวะโต้กลับมา สามสี่ ทีและการโต้กลับเนี่ยโอ้โหเขามั่นใจเลยครับดวล หนึ่งหนึ่ง เนี่ยเขากล้าชนชนโจนาธานหนึ่งกระเด็นและก็เกือบที่จะปาดบอลผ่านหน้ากรอบเขตโทษเราได้นะครับโชคยังดีที่ปฏิวัตินั้นอาจบอลดีกับจังหวะที่โต้กลับของมาเลเซียครับใช้บอลยาวเล่นกันสามจังหวะเพียงแค่นั้นเลยครับก็โต้กลับเราได้แล้วซึ่งรูปเกมแบบนี้ของเราเนี่ยอันตรายอันตรายเพราะว่าถ้าเกิดเราทำไม่ได้เราจะมาเสียสมาธิแล้วก็เร่งเกมและก็อาจจะเสียประตูเลยและในตอนนั้นโค้ชอิชิเองก็ไม่รีรอครับแกจะเปลี่ยนแท็กติกอยู่ตลอดนะจังหวะแบบนี้โดนมาเลเซียสเกลใช่ไหมโดนมาเลเซียตามบล็อกตามประกบเราริมเส้นใช่ไหมทำให้อิชิแก้เกมทันทีครับโดยการที่ให้ผู้เล่นเนี่ยวิ่งสอดจากแถวสองครับทั้งพีระดลทั้งศุภณัฐทั้งอัครพงษ์เนี่ย ก็พยายามที่จะวิ่งสอดกับจังหวะแบบนี้เนื่องจากถ้าเกิดเราเล่นบอลกับพื้นเนี่ยโดนดักแน่นอนครับเพราะมาเลเซียเขารออยู่แล้วก็เลยให้นิโคลัสเนี่ยพอได้บอลปั๊บจะยกบอลข้ามลายกองหลังให้กับตัวสอดที่วิ่งมาเลยซึ่งมันก็ได้ผลนะครับเป็นจังหวะที่เกือบได้ประตูสุดๆกับจังหวะแบบนี้แหละจังหวะแก้เกมของโค้ชอิชินิโคลัสยกบอลให้กับศุภณัฐที่เล่นกับลายกองหลังสปินหลอกหนึ่งจังหวะทำให้หลุดไปเลยแล้ว cut back ตวัดกลับมาให้กับเสกสรรแต่น่าเสียดายที่จังหวะนั้นไปยิงออกนะครับยิงไม่ตรงผู้รักษาประตูหลงไปแล้วนะแต่ว่าเสกสรรก็บังคับทางไม่ได้ครับบอลหลุดเสาไปแบบน่าเสียดายมากๆกับจังหวะที่เราจะได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ กลยุทธ์ที่เราจะเน้นเป็นพิเศษก็เป็นกลยุทธ์ที่สับเปลี่ยนตำแหน่งกองกลางนะครับสามคนวีระเทพอัครพงษ์และก็พีรดลเนี่ยจะเปลี่ยนตำแหน่งกันอยู่ตลอดครับบางครั้งอัครพงษ์มายืนขวาวีระเทพยืนซ้ายก็จะสับเปลี่ยนกันแบบนี้แต่ก็ต้องยกเครดิตให้กับเกมรับของมาเลเซียด้วยนะครับเกมรับมาเลเซียเนี่ยเขารับแบบว่าไม่ได้ยืนแพ็กกันแน่นแต่ว่าเป็นเกมรับที่ยืน press ในแดนตัวเองนะครับนอกจากจังหวะที่เราเนี่ยพาบอลมาแล้วเขาถึงจะยืนรับสองชั้นสามชั้นแต่ว่าจังหวะไหนที่บอลมันอยู่กลางสนามเนี่ยเขาจะ press ทันทีนะครับตามตัวประกบก็เลยทำให้เราเอาตัวรอดยากหน่อยเห็นได้ชัดเลยกับอาการของนิโคลัสมิเกลสันพอเติมเข้าไปบ่อยปั๊บเนี่ยหอบนะครับหอบแบบเหนื่อยแล้วเกมเราก็ตื้อไปเลยครับจนโจนาธานเองต้องกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าเอ้ย passion มาหน่อย passion ได้หน่อยเพราะว่า passion ของเราในการทำประตูเนี่ยมันน้อยเหลือเกินครับการวิ่งสอดวิ่งนำทางแทบจะไม่มีนอกจากนิโคลัสกับศุภณัฐเท่านั้นที่พยายามวิ่งหาช่องวิ่งนำทางเล่นด้วยกันก็ถือว่าเป็นเดอะแบกของครึ่งแรกเลยนะครับสองคนนี้และในช่วงท้ายเกมครับเกมรับของมาเลก็เริ่มเล่นหนักมากขึ้นเพื่อตัดเกมรุกของเราศุภณัฐถึงกับหัวร้อนเลยนะครับเพราะว่าตัดเกมแบบโอ้โหน่าเกลียดเหลือเกินโดยจบครึ่งแรกก็ยังเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ไม่มีใครทำประตูได้แต่ว่าโอกาสยิงของเรามีมากถึงเก้าครั้งเข้ากรอบเพียงแค่หนึ่งครั้งส่วนมาเลเซียโอกาสยิงสามไม่เข้ากรอบเลยส่วนในครึ่งหลังครับโค้ชอิชิเองก็เลือกที่จะเปลี่ยนจุดอ่อนของเรานั่นก็คือฝั่งซ้ายที่เหมือนจะมีการเล่นร่วมกันไม่ smooth ไม่ flow นะครับก็เป็นการเปลี่ยนอภิสิทธิ์โสดาออกและก็เอาทางฝั่งของทิตาธรอักษรศรีลงมาแทนเพราะว่าทิตาธรครับเคยลงเล่นมาแล้วแล้วก็มีจังหวะการชนการตั้งรับการเล่นร่วมกันได้ดีมาเลเซียเองก็เน้นโจมตีฝั่งซ้ายของเรานะครับพอเขารู้แหละว่าฝั่งซ้ายเรามีปัญหาทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับรวมถึงการเล่นร่วมกันด้วยก็เลยเป็นฝั่งที่มาเลเซียเนี่ยจะเน้นจะเจาะเป็นพิเศษเหมือนกันแล้วรูปแบบเกมของเราครับหลังจากที่เปลี่ยนทิตาธรลงมาเนี่ยรูปเกมก็ยังไม่ดีขึ้นแล้วเหมือนแย่ซึ่งก็น่าจะแย่กว่าครึ่งแรกด้วยซ้ำครับมาเลเซียเขากล้าเดินเพจมากขึ้นเพราะว่า เขาเองเริ่มมั่นใจว่าพอ press แล้วเนี่ยไทยเราแก้ press ไม่ออกเหมือนกันแล้วปัญหาของเราเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยครับการเล่นร่วมกันแต่ว่ารอบนี้ครึ่งหลังเนี่ยเล่นร่วมกันจ่ายบอลกันไม่ได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายจ่ายบอลกันไม่ smooth ไม่ flow กันเลยครับเหมือนต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างไม่เข้าใจถือว่าเป็นจุดบอดจริงๆครับเสกสรรเองเกมที่เจอกับติมอร์เนี่ยรู้สึกว่าจะแพรวๆเป็นพิเศษแต่พอเจอมาเลที่เขาเน้นการ mark man to man แล้วก็เข้าประชิดตัวเนี่ยเสกสรรก็เหมือนจะเอาตัวรอดไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ให้กำลังใจน้องนะเพราะว่าน้องยังอายุน้อยอยู่การได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแบบนี้แล้วเป็นเป็นอีกหนึ่งเกมที่กดดันด้วยก็น่าจะมีการตื่นสนามกันบ้างนะครับครึ่งแรกเนี่ยพอดูดีแต่ครึ่งหลังนั้นโดนมาเลเขา press หนักก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกันอีกหนึ่งจุดเลยครับที่เห็นก็คือมาเลเซียเริ่มที่จะเข้าหนักเข้าแรงมากยิ่งขึ้นและเริ่มที่จะดึงเกมช้าโดยเฉพาะจังหวะเตะมุมครับไม่รู้ว่ายกมาทำไมนะบอลเนี่ยยกเหนือหัวครับเป็นการถ่วงเวลาเป็นแท็กติกของเขาหรือเปล่าครับที่พอเตะมุมปั๊บเนี่ยจะยกบอลขึ้นแล้วไม่รู้จะยกทำไมเหมือนกันถ่วงเวลาเอานิดเอาหน่อยก็เอานะครับจนแฟนชาวไทยเราก็โห่ทั้งสนามเหมือนกันโดยรูปเกมมาเลก็เริ่มมีความมั่นใจแต่ผลสุดท้ายครับปรากฏว่าประตูแรกของเราที่ต้องการก็มาในช่วงนาทีที่ห้าสิบเจ็ดของเกมครับซึ่งเป็นจังหวะที่ผู้รักษาประตูของมาเลเซียนั้นออกบอลพลาดแล้วพลาดให้ใครไม่พลาดครับไปพลาดให้กับศุภณัฐเหมือนตาซึ่งก็เหมือนฉลามที่ได้กลิ่นคาวเลือดนะครับศุภณัฐเองก็จับบอลมีความนิ่งพอครับแล้วเหลือไปเห็นพาติกกุตตับสั้นเนี่ยเติมเข้ามาเรียกบอลก็จ่ายให้แล้วก็ยิงหนิ่งๆเข้าไปเลยซึ่งก็เป็นประตูออกนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีห้าสิบเจ็ดของเกมครับจากแพทริกกุตตับสั้นโอ้โหประตูนี้ถือว่าเป็นประตูปลดล็อกจริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เนี่ยรูปเกมอาจจะออกทะเลไปมากกว่านี้อีกครับตรงกลางเราก็จ่ายบอลกันไม่ได้โดน press ริมเส้นเนี่ยก็เริ่มที่จะรุกไม่ได้ครับมาเลก็มาด้วยการแก้เกมที่ถึงพริกถึงขิงเหมือนกันโดยการได้ประตูขึ้นนำเนี่ยมันเป็นประตูที่ทำให้โมเมนตัมของเรากลับมานะครับจากที่เหนื่อยๆกันก็มีใจที่จะเล่นเกมโต้กลับเล่นเกมรุกมากขึ้นแล้วมันก็ทำให้มาเลเซียเองครับไม่กล้าดึงช้าอีกต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดเขาแพ้เนี่ยโอกาสตกรอบก็ยังมีสูงเลยแบบนี้มันสะใจพ่อใหญ่จริงๆครับหลังจากดึงช้ามาตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยพอโดนประตูขึ้นนำเนี่ยแทบจะไม่ดึงช้าเลยครับมาเลเซียและโค้ชอิชิเองก็เหมือนจะให้ผู้เล่นเนี่ยเดิน pressing มากขึ้นโดยเน้นที่จะเอาประตูที่สองนะครับถามว่าใครโดดเด่นที่สุดหลังจากผ่านหกสิบนาทีแรกไปผมคิดว่าศุภณัฐเหมือนตาครับโดดเด่นจริงๆตั้งแต่ครึ่งแรกเล่นร่วมกับนิโคลัสได้คนเดียวครึ่งหลังมาก็จะเป็นศุภณัฐที่วิ่งแบบสู้ฟัดวิ่งไม่มีหยุดนะครับมี passion เต็มเปี่ยมอยู่เสมอถ้าเกิดไม่มีศุภณัฐนะ เพราะว่าเกมรุกของเรามันก็จะตื้อกันแบบนี้นะครับเซตบอลไปได้แต่จังหวะสุดท้ายจบไม่ได้ไล่บอลกันไม่สุดรวมถึงการเคลื่อนที่ด้วยที่เหมือนความเข้าใจในเกมไม่ร้อยไม่แปดสิบด้วยเคลื่อนที่กันไม่รู้เคลื่อนยังไงนะครับไม่มี pattern เกมรุกเลยเราจะเล่นเกมรุกแบบไหนชิ่งกัน หนึ่งสอง ไหมบอล pass to pass one touch to touch มีแบบไหนคือไม่ค่อยมีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับถอดมิเกลสันออกถอดเฉลิมศักดิ์ออกถอดอัครพงษ์ผู้วิเศษออกแล้วก็ส่งธีรศักดิ์เผยพิมายวิลเลียมไวเดอร์เชอร์สุพนันลงมาพรรษาลงมาเหมือนจะเอาตัวสดมาบดบี้เพื่อรับมือกับมาเลเซียนะครับพอรูปเกมเราก็ยังไม่ได้เหนือกว่ามาเลเซียนะทั้งที่ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แต่เป็นมาเลเซียครับที่พยายามเอาประตูตีเสมอแต่ว่าการเซตซึ่งการเซตบอลมาเลเซียเนี่ยดูแล้วยังเฉื่อยยังเหนื่อยอยู่แต่ว่าเขาไปได้เรื่อยๆนะถึงแม้ว่าจะเฉื่อยเนี่ยเขาก็ยังพาบอลยังครองบอลได้เหนียวได้แน่นนะครับการที่เราจับไปแย่งก็ต้องตัดฟาวเหมือนกันแล้วความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ยผมยังคิดว่าเป็นมาเลเซียที่ดูจะฟิตกว่าเราโดยผู้เล่นไทยเราแต่ละคนดูเหมือนยังไม่ฟิตเต็มร้อยการวิ่งการ sprint เนี่ยยังไม่เต็ม speed มีอยู่ สองสาม คนเท่านั้นครับมีนิโคลัสมิเกลสันที่วิ่งเต็ม speed จนหอบถึงกับต้องโดนเปลี่ยนและก็มีศุภณัฐเหมือนตาที่เหมือนจะฟิตเต็มร้อยกว่าทุกคนเลยครับศุภณัฐเนี่ยวิ่งตั้งแต่นาทีที่หนึ่งถึงนาทีที่เก้าสิบรูปเกมถือว่าผิดคาดผมเหมือนกันนะครับผมคิดว่าเราจะกดมาเลเซียได้จะทุบมาเลเซียได้แต่ไม่เป็นอย่างนั้นครับทางที่โค้ชอิชิเองก็บอกนะว่าเราเนี่ยเล่นร่วมกันได้ดีแล้วก็เตรียมแผนมาเจอกับมาเลเซียโดยมาเลเซียชุดนี้ก็ขาดผู้เล่นไปเยอะเลยนะครับขาดตัวหลักไปประมาณ สี่ห้า คนแล้วเขาก็มาเล่นดีในวันนี้อีกต่างหากการเล่นรับและโต้กลับเนี่ยต้องเป็นเครดิตของเขาเลยครับแต่ว่าการเซตบอลก็ไม่ได้ดีกว่าเรานะส่วนคอมเมนต์อาเซียนครับหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าไทยเก็บแรงไว้จัดเต็มครึ่งหลังตามแผนของโค้ชหรืออีกเมนนึงเขาบอกว่าไม่แปลกเลยที่ไทยไม่กระตือรือร้นเพราะเจอกับมาเลเซียเป็นชุดที่แทบจะไม่มีตัวหลักเลยหรืออีกเมนนึงเขาบอกว่าเกมนี้มันค่อนข้างง่วงนะเพราะว่าไทยใช้ผู้เล่นสำรองหลายคนเลยและมาเลเซียเองก็ใช้ผู้เล่นที่เหลือด้วยและมาเลเซียเองก็ใช้ผู้เล่นไม่เต็มที่ด้วยแต่สุดท้ายก็ยังเป็นไทยที่สามารถเก็บชนะในเกมนี้หรืออีกบางเม้นครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเอาตัวรอดได้ดีเกมวันนี้มาเลเซียพวกเขาทำได้อย่างน่าประทับใจจริงๆแต่การเจอกับทีมเบอร์หนึ่งของอาเซียนถึงแม้ว่าจะเป็นชุดสำรองก็ยังต้านไม่ไหวอยู่ดีอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของอาเซียนส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับในระหว่างเกมการแข่งขันที่ไทยเรานำอยู่ หนึ่งศูนย์ และสุดท้ายก็จบเกมครับเป็นทีมชาติไทยของเราที่ยังเอามาเลเซียอยู่ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของพาติกกุตตับสั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางครับแข่งสองแมตช์มีหกคะแนนได้สิบเอ็ดประตูไม่เสียเลยส่วนมาเลเซียนั้นก็หล่นมาอยู่อันดับที่สามของตารางครับแข่งสามแมตช์มีอยู่สี่คะแนนยังลุ้นว่าจะตกรอบแหล่ไม่ตกรอบแหล่คือต้องเอาชนะสิงคโปร์ในเกมสุดท้ายให้ได้ส่วนเราเกมสุดท้ายเจอกับติมอร์เลสเตครับส่วนเราเกมสุดท้ายเจอกับเขมรครับยังไงก็รอติดตามกันเชื่อว่าเกมเจอกับเขมรเนี่ยมันจะมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆและส่วนของคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย